ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักสะสมมือเก่าและมือใหม่ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมมีเหรียญนะครับ มาให้ทุกคนได้ทำการศึกษาไปด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยที่เรามักจะเจอกันเนี่ยในปี 2505 เนี่ยจะไม่ใช่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ในปี 2505 เนี่ยอยากให้ทุกคนดูที่ด้านหัวให้ดีๆ เห็นไหม สังเกตที่ข้อความด้านหัวปี 2505 เหรียญที่เป็นแบบธรรมดาทุกคนดูนะ ภูมิพลอดุลยเดชจะเป็นบล็อกภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็มีคำว่ารัชกาลที่ 9 แต่บล็อกหายากเนี่ยภูมิพลอดุลยเดชจะอยู่ทางไหน ทางด้านล่างนะครับ เห็นถึงความแตกต่างไหมครับ และคำว่ารัชกาลที่ 9 เนี่ยดูดิจะอยู่ทางด้านบนนะครับ นี่คือความแตกต่างอันแรกเลยนะครับ ที่ทำให้เหรียญเนี้ยเขาเล่นกันหลักแสนนะครับ แล้วก็ด้านก้อยเปรียบเทียบให้ทุกคนดู ด้านก้อยเนี่ยอาจจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ข้อความรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย พศ 2505 ชนิดราคา 1 บาท เหมือนกันทุกประการ แต่จะมีจุดแตกต่างนะครับ อยากให้ทุกคนได้เห็น อยากให้ทุกคนได้เห็นจุดแตกต่าง ทุกคนดูตรงนี้ ดูช่องระหว่างคำว่าไทยแล้วก็พศเนี่ย เหรียญที่มันเป็นปกติก็คือทางด้านซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องว่าง มันจะมีช่องว่าง แต่เหรียญนี้ไม่มีช่องว่างนะครับทำให้เนี่ยข้อความอย่างเงี้ยมันมาอยู่ตรงนี้ หรือที่เขาเรียกกันว่าบล็อกฉัตรตรงยอนั่นเองนะครับบล็อกฉัตรตรงยอนะครับ มีการรับซื้อเล่นกันมากมายกว้างขวางเลยนะครับ ผมก็ราคาหลักแสนณปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมก็ได้บอกจุดนะครับ พิเศษจุดสังเกตไปเกือบหมดแล้วนะครับ ผมใครที่มีเหรียญในลักษณะแบบนี้ท่านก็สามารถติดต่อมาขายผมได้นะครับ ผมยินดีรับซื้อให้นะครับ ผมโดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงินแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าท่านจะต้องศึกษาให้ข้อมูลให้ดีๆนะครับ ระหว่างเหรียญหายากกับเหรียญหาง่ายเนี่ย มันแตกต่างกันแบบใด อย่างในคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้บอกไว้ ทั้งหมดนะครับหวังว่าจะ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามในเพจเบนซ์พิษณุหรือว่าแอดไลน์หน้าช่องผมมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ